เนื้อหาในวิดีโอนี้ครับก็จะเป็นการเปิดบ้านเทรดเดอร์เทรดเดอร์ที่ผมพูดถึงก็คือ Mamba เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองครับก็มีเทรดเดอร์หลายๆคนในช่องของเรานะครับอยากที่จะให้ผมนำเสนอเกี่ยวกับเทรดเดอร์ Mamba เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองครับเดี๋ยวในวันนี้ครับเขาจะมาเปิดบ้านของเขากันเดี๋ยวเรามาดูไลฟ์สไตล์ของเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างครับแต่ว่าก่อนที่เรานั้นจะไปเข้าสู่เนื้อหาผมอยากที่จะฝากโฆษณาของเราก่อนนะครับ Uhas เรามีบริการให้ Signal แล้วนะครับ โดยเรานั้นร่วมเป็น partner กับสุดยอดเทรดเดอร์ทั่วโลก เพื่อให้สมาชิกของเรานั้นสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือที่ช่วยในการซื้อขายได้ดีที่สุด และสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ได้ฟรี เพราะถ้าเอาตรงๆนะครับเทรดเดอร์ที่เราไปร่วม partner นั้นเขาก็มีบริการ Signal รายเดือนครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นเป็นสมาชิกกับเรา คุณผู้ฟังจะสามารถที่จะประหยัดเงินของคุณผู้ฟังไปได้ปีละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว เพราะเราทำสัญญาเพื่อที่จะให้เทรดเดอร์สมาชิกของเราในประเทศไทยและประเทศลาวนะครับสามารถที่จะใช้บริการเหล่านี้ได้ฟรี ไม่ใช่แค่บริการ Signal เท่านั้นนะครับที่คุณผู้ฟังจะได้รับในการเป็นสมาชิกกับเรา เรายังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับสมาชิกของเรา ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง ซึ่งมีเงินรางวัลรวมมากกว่า เจ็ด ล้านบาทเลยนะครับและยังมีบริการ rebate คืนค่า spread ให้กับสมาชิกของเรา และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่จะมาในเร็วๆนี้ ผมมีเวลาประชาสัมพันธ์เพียงแค่หนึ่งนาทีดังนั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเป็นสมาชิกกับเราสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้เลยครับที่ ไลน์ at Uhas Thailand เพราะการเป็นสมาชิกของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ member ที่น่ารักของเราทุกๆท่านด้วยนะครับเนื้อหาในวิดีโอนี้ครับเราก็จะมาเปิดบ้านของ Mamba เอฟ เอ็กซ์ กันครับผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายๆคนน่าจะรู้จักกับ Mamba เอฟ เอ็กซ์ มาไม่มากก็น้อยนะครับคือ Mamba เอฟ เอ็กซ์ นั้นเขาเป็นเทรดเดอร์ในตลาด Forex และเขาก็มีช่องของตัวเองที่มีคนติดตามหลักแสนคนเลยก็ว่าได้ครับคือ Mamba เอฟ เอ็กซ์ ตอนนี้นะครับเขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นนะครับแต่ตามหัวข้อที่เขาได้พาดมาก็คือว่า Mamba เอฟ เอ็กซ์ เคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาสามารถที่จะเทรดได้กำไรมากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐภายใน หนึ่ง วันนั่นเองนะครับแต่เรื่องราวลึกๆจะเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องสรุปภาพรวมของวิดีโอนี้ก่อนว่าวิดีโอนี้ถ้าเกิดคุณผู้ฟังต้องการที่จะเข้ามาดูเทคนิคว่า Mamba เอฟ เอ็กซ์ ทำอย่างไรถึงจะได้กำไรหลักแสนดอลลาร์สหรัฐต่อวันอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะกดปิดวิดีโอนี้ได้เลยเนื่องจากว่าในวิดีโอนี้เขาไม่ได้มาแชร์เทคนิคนะครับก็จะเป็นวิดีโอเปิดบ้านโดยทั่วไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากดูแบบละเอียดนะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะกดดูวิดีโอต้นฉบับจากช่อง Snail J No ได้เลยนะครับเขาก็จะพาดูบ้านแล้วก็พาทำความรู้จักกับ Mamba เอฟ เอ็กซ์ อย่างละเอียดนะครับวิดีโอนี้ผมก็จะสรุปภาพรวมแล้วก็ให้ทีมงานขึ้นภาพประกอบค่อนข้างที่จะดำเนินรายการไปอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากเนื้อหาในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเป็นการทำความรู้จักชีวิตของ Mamba เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองครับแต่วิดีโอนี้ผมอยากที่จะให้คุณผู้ฟังนั้น ดูภาพประกอบไปด้วยนะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้เขาจะ interview เกี่ยวกับบ้านของเขา แล้วก็ interview เกี่ยวกับชีวิตของเขานะครับ อาจจะต้องดูวิดีโอของผมประกอบไปด้วยนะครับ เพื่อให้คุณผู้ฟังนั้นอินและก็เข้าใจในชีวิตของ Mamba เอฟ เอ็กซ์ มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้เรื่องที่ผมจะเล่ากับต้นฉบับนั้นก็จะไม่ได้ตรงกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากที่จะรับชมวิดีโอเต็มๆ คุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้าไปในช่อง Snail J No ได้เลยนะครับ เปิดวิดีโอมาครับ เขาก็แนะนำตัวเองเนาะ แล้วทีนี้เขาก็พาไปทำความรู้จักกับ Mamba เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ Mamba เอฟ เอ็กซ์ นั้นเขาก็ได้เป็นเทรดเดอร์ทั้งในตลาด Forex ด้วย เขาเทรดทองด้วย แล้วก็เทรดหุ้นเทรดใน NASDAQ ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเขาเป็นเทรดเดอร์ที่แบบเทรดทุกสินทรัพย์เลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองน้ำมันดัชนีอะไรต่างๆ เขาก็เทรดโดยทั่วไปเลย แต่ทีนี้ครับเขาก็ได้พาทัวร์บ้านไปด้วย แล้วก็เล่าประวัติชีวิตของเขาเบื้องต้นไปด้วยนะครับ เขาบอกว่าชีวิตของเขาในวัยเด็กจริงๆแล้วมันไม่ได้สวยงามนะครับ จริงๆแล้วเขาเป็นเด็กที่มีปัญหาก็ว่าได้ ในตอนที่เขายังเด็กนะครับ พ่อแม่ของเขาก็ได้หย่าร้างกัน เขานั้นก็ได้มาอยู่กับพ่อนะครับ และในตอนนั้นเองเขาก็มีความทรงจำเกี่ยวกับแม่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จนในตอนที่เขาโตขึ้นครับ ตอนนั้นเขามีอายุราวๆประมาณ สิบ ขวบถึง สิบเอ็ด ขวบนะครับ ในตอนนั้นเขาบอกว่าสภาพจิตใจของเขาค่อนข้างที่จะย่ำแย่เป็นอย่างมากเลยครับ ตอนนั้นเขาเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ เขาติดเพื่อนสูบกัญชาดื่มเหล้าอะไรแบบใช้ชีวิตแบบแหลกเหลวเลยก็ว่าได้ครับ และในช่วงนั้นเองเขาก็มีความรู้สึกเขาอยากที่จะฆ่าตัวตายด้วย เพราะสภาพจิตใจในตอนนั้นของเขาค่อนข้างที่จะย่ำแย่และค่อนข้างที่จะขาดความอบอุ่นเลยก็ว่าได้ครับ และมีอยู่ช่วงหนึ่งครับเขาเกเรมากเลย จนพ่อของเขาเนี่ยโกรธมาก ในตอนนั้นพ่อของเขาแทบไม่คุยกับเขาเลยนะครับ และเขาก็ตั้งปณิธานว่าเขาจะไม่ใช้ชีวิตแบบนั้นอีกแล้ว และในตอนที่เขาอายุ สิบห้า ย่าง สิบหก นะครับ ตอนนั้นเขามีลูกคนแรกนะครับ แต่ตอนนี้เขามีลูกทั้งหมด หก คนนะครับ และก็กำลังที่จะวางแผนที่จะมีลูกคนที่ เจ็ด ในเร็วๆนี้ครับ ทีนี้ย้อนกลับไปตอนที่เขาอายุ สิบห้า สิบหก ครับ ในตอนนั้นเขามีลูกคนแรกในตอนนั้น สิ่งที่เขาคิดในตอนนั้นก็คือว่ามันอาจจะต้องถึงเวลาที่เขาจะต้องดิ้นรนเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวแล้ว ก็เลยทำให้ในตอนนั้นเนี่ยเขารู้จักกับเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนั้นก็แนะนำให้เขารู้จักตลาด Forex ครับ ในตอนนั้นเขาก็เลยอยากที่จะรู้จักตลาด Forex มากยิ่งขึ้น และได้ทำงานเกี่ยวกับตลาด Forex ด้วย จึงทำให้ในตอนนั้นเขาไปทำงานกับเพื่อนด้วยครับ แต่พอเขาได้ศึกษามากยิ่งขึ้น ทำความรู้จักกับตลาดนี้มากยิ่งขึ้น เขาก็เลยได้รู้ว่าบริษัทที่เขาไปทำงานกับเพื่อนนั้น ไอ้บริษัทนั้นอ่ะมันเป็นบริษัทสแกมเมอร์ เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาต้องลาออกจากบริษัทนี้ แต่หลังจากนั้นครับเขาก็รู้สึกหลงใหลในตลาดนี้ เขาก็เลยสนใจอยากที่จะเข้ามาในตลาดนี้ แต่ในรูปแบบของเทรดเดอร์จริงๆนะ ในรูปแบบของตลาด Forex จริงๆ ที่ไม่ใช่สแกมเมอร์ที่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ เขาก็เลยตั้งใจเกี่ยวกับการศึกษาในตลาด Forex ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยครับ ในช่วงแรกที่เขาเอาเงินเข้าไปเทรดนะครับ เขาบอกว่าในช่วงนั้นเขาเทรดครั้งละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐครับ แต่ว่าในช่วงแรกๆนั้นมันก็ได้แล้วก็เสียมันเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆเลยครับ ตั้งตัวไม่ได้เลย ก็คือเทรดได้กำไรบ้างเสียบ้างพอแตกบ้างมันจะวนอยู่แบบนี้เลยครับ ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายๆคนที่ เพิ่งเริ่มต้นมาเทรดได้ไม่นานเนี่ยผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายๆคนก็น่าจะอยู่ในห้วงเวลาเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับจนมาช่วงหลังๆครับที่เขานั้นได้เรียนรู้แล้วก็นำข้อผิดพลาดต่างๆนั้นมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขให้ตัวเองนั้นเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเขาก็เลยพอตั้งตัวได้แล้วก็พอได้กำไรมาบ้างนะครับเขาบอกว่าในช่วงที่เขาตั้งตัวได้นะครับเขาก็มีรายได้จากกำไรจากการเทรดนั้นอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับและหลังจากนั้นครับก้าวต่อมาเขาก็ได้สร้างโรงเรียนสอนเทรดนะครับเป็นสถาบันสอนเทรดก็เลยทำให้รายได้ของเขาเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัวนะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้นำเงินเหล่านี้มาขยายพอร์ตนะครับและเขาก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนมาถึงทุกวันนี้นะครับก็เลยทำให้เขานั้นมีอย่างทุกวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราดูจากไลฟ์สไตล์ของเขาดูจากรถของเขาก็ถือว่า <laughs> ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็น millionaire trader เลยก็ว่าได้ครับหรือว่าเทรดเดอร์เงินล้านเลยก็ว่าได้ครับอันนี้จึงเป็นเส้นทางชีวิตของ Mamba เอฟ เอ็กซ์ นะครับและนี่ก็คือบ้านของเขาครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมจนถึงตอนนี้นะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด